กินเจอย่างไรให้ได้บุญหนักสำหรับมือใหม่ เทศกาลถือศีลกินผักหรือเทศกาลกินเจ โดยแก่นแท้ของการกินเจ หมายถึงการรักษาศีล ปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรม ทั้งกาย วาจา และใจ จึงจะเป็นการถือศีลกินเจอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การไม่รับประทานเนื้อสัตว์เท่านั้น สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นกินเจเป็นปีแรก และไม่แน่ใจว่าบางอย่างจะทำได้ไหม หรือผักชนิดนี้ทานได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบ พามารู้จักกับ 10 ข้อห้ามทำในระหว่างกินเจ และ 5 ผักที่ต้องห้ามในการกินเจ จะมีอะไรบ้างไปดูกัน 10 ข้อห้ามทำนะครับ 1. งดกินผักฉุนหรือผักที่มีกลิ่นแรง 2. งดกินเนื้อสัตว์ 3. งดกินอาหารรสจัด 4. ห้ามกินอาหารที่คนปรุงไม่ได้ถือศีลกินเจ 5. ถ้วยชามจะต้องไม่ปนกัน 6. ไม่ฆ่าสัตว์ 7. แต่งกายด้วยชุดขาว 8. ไม่พูดคำหยาบ 9. งดแอลกอฮอล์ 10. ห้ามดับตะเกียงทั้ง 9 ดวง มาดูกันต่อนะครับ 5 ผักต้องห้าม 1. กระเทียม หัวกระเทียม ต้นกระเทียม ทำลายธาตุไฟซึ่งจะทำให้หัวใจทำงานผิดปกติ 2. หัวหอม ทั้งต้นหอม ใบหอม หอมแดง หอมขาว หอมหัวใหญ่ ยกเว้นผักชีฝรั่งนะครับ แพทย์แผนจีนมีความเชื่อว่าหอมทุกชนิดจะส่งผลกระทบต่อธาตุน้ำภายในร่างกาย ซึ่งจะทำให้ไปทำลายการทำงานของไต ส่งผลให้ไตทำงานไม่ปกติ 3. หลักเกลียวหรือกระเทียมโทนจีน เพราะจะส่งผลต่อระบบธาตุดินในร่างกายจะทำลายธาตุดิน จะทำให้การทำงานของม้ามไม่ปกติ 4. กุยช่ายลักษณะคล้ายใบหอม แต่แบนและเล็กกว่า มีกลิ่นรุนแรง มีผลกระทบต่อธาตุไม้ ซึ่งถ้าทำลายธาตุไม้ในร่างกายจะทำให้ตับทำงานไม่ปกติ 5. ใบยาสูบหรือบุหรี่ ยาเส้น ของเสพติดมึนเมา เพราะจะทำให้เข้าไปทำลายธาตุโลหะ หรือจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของปอด ทำให้ปอดทำงานได้ไม่ปกติ
ดังนั้นการกินเจจึงถือเป็นการทำบุญรักษาศีลอีกทางหนึ่ง การทำจิตใจให้สงบ ไม่ให้เบียดเบียนสัตว์ และงดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และที่สำคัญได้สุขภาพที่ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้จากการกินเจด้วยเช่นกัน